แดดดีมากเลยค่ะทุกคนวันนี้ อากาศดีดี คุณสามีไปขี่จักรยานกับลูกชาย โอ้โห อากาศดีมากเลยค่ะแดดออก นางก็เลยว่าจะปลูก พริก กับมะเขืออากาศดีมากเลยค่ะทุกคนวันนี้คุณสามีไปขี่จักรยานกับลูกชายแล้วก็เพื่อนลูกชายนะคะคุณหมอพาเพื่อนมาด้วยแล้วทีนี้ก็เลยพากันไปขี่จักรยานข้างนอกกันค่ะทุกคนแล้วก็นางก็เลย ได้โอกาสปลูกต้นไม้ค่ะทุกคนวันนี้ว่างจากการทำกับข้าวอาหารไทยให้คุณหมอและเพื่อนๆเขาทานวันนี้นางเลยไม่ได้ทำอาหารเย็นนะคะเพราะว่าตอนเย็นวันนี้จะ จะจะบาร์บีคิวกันแล้วก็จะทำไก่ย่างกันนะคะทุกคน แล้วก็ นางก็เลยไม่ต้องทำอาหารไทยนะคะทุกคนจะบอกว่าคุณหมอแล้วก็เพื่อนคุณหมอนะคะชอบอาหารไทยมากก็นางก็จะทำเป็นพวก มีปอเปี๊ยะทอดนะคะแล้วก็แกงเขียวหวาน ซีฟู้ดผัดผงกะหรี่ อะไรอีกผัดไทย นางก็จำ ลืมลืมค่ะทุกคนว่านางทำอะไรอีกอย่าง <laughs> นั่นแหละค่ะคือจะบอกว่ากินเกลี้ยงค่ะทุกคนเกลี้ยงเกลี้ยงหม้อเกลี้ยงจานชามคนทำก็ดีใจใช่ไหมคะว่าเออชาวต่างชาติเขากินแล้วเขาก็อร่อยแซ่บเวอร์อะไรเงี้ยพากันเบิ้ลตั้งสองจานสามจานนะคะทุกคนเออเราก็เออมีความภูมิใจหน่อยนึงเนาะ นั่นแหละวันนี้เขาก็ไปขี่จักรยานกันนะคะหนุ่มๆปล่อยให้หนุ่มๆไปขี่จักรยานกันค่ะทุกคน วัยรุ่นวัยรุ่นแต่คุณซานี่ไม่รุ่นแล้ว <laughs> แต่ก็ยังว่าแหละค่ะลูกชายโตทัน คุณพ่อแล้วก็คุณพ่อก็ คุณพ่อก็ยังวัยรุ่นอยู่นะคะคุณพ่ออะ <laughs> พอดีไปกับ ไปกับหนุ่มๆไปไปขี่รถเล่นกันกับหนุ่มๆวัยรุ่นแข็งแรงค่ะทุกคนวัยรุ่นบ้านต่างประเทศเนาะ ออกกำลังกายชอบออกกำลังกายกันแล้วก็ชอบขี่จักรยานกันเพราะว่าที่พื้นที่นี่มันก็อากาศดีเนาะสำหรับการออกกำลังกายขี่จักรยานกันเงี้ยเป็นกิจกรรมที่นิยมกันมากนะคะเดี๋ยวนางพาไปดู ต้นสะระแหน่นะคะทุกคนนางนาง มันจะมีอยู่ตรงพุ่มหน้าบ้านแล้วก็ นางจะต้องเอาออกจะต้องรื้อออกเพราะว่าคุณสาเขาจะรื้อออกค่ะคุณ เขาจะให้ถอนออกเสียดายอ่ะนางก็จะแอบจะถอนมาแล้วก็มาปลูกใส่กระถางเก็บไว้กิน แต่มันก็โตเร็วเนาะสะระแหน่โตไวแล้วก็ ขยายพันธุ์เร็วมาก ชมต้นผักสวนสะระแหน่เลยนี่นะคะทุกคนมันปนไปด้วยกับพวก ต้นไม้ ต้นดอกไม้ต้นดอกหญ้าด้วยเนาะอันนี้นางไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะนี่ แต่ก็สวยอยู่เหมือนกันเนาะสวยเนาะ แต่นี่ค่ะทุกคนสะระแหน่มันก็จะขึ้นมากำลังสวยเลย มันกำลังขึ้นนะคะ เยอะมากค่ะทุกคนเยอะมากเต็มไปเลย กำลังงามเลยค่ะทุกคน เยอะมาก อันนี้น่าจะ อันนี้เป็นต้นเก่ามัน เป็นต้นเก่า จะบอกว่าสะระแหน่ที่นี่เขาต้นใหญ่ต้นโตมากเลย ดูสิ เยอะมากเลยนะคะทุกคน สวยๆ สวยมากอะ เยอะ แล้วก็เยอะด้วย อันนี้ก็จะเป็นเต็มขึ้นตามข้างขอบ เอ่อ พื้น
จะบอกว่า
ปูนนะคะ จะต้อง จะต้องรื้อออกค่ะ เพราะว่า คุณสามีบอก เขาจะเอาออก เอาจะออกจากหน้าบ้านตรงนี้ เพื่อจะไม่ให้มัน มันรกหน้าบ้านนะคะทุกคน เพราะนางก็เลยจะต้องแบบ เออ ทำใจหน่อย แล้วก็จะ รื้อออกจากตรง ตรงนี้บริเวณหน้าบ้าน แล้วก็เอาไปปลูกในกระถางนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะให้ มีไว้กินนะคะทุกคน สะระแหน่มันปลูกง่ายอยู่แล้ว แล้วก็เราก็จะเอาไป เอ่อ ก็จะตัดออก
คน
ก็จะขึ้นตามข้างบ้านเลยนะ สวยๆเลยนะคะนี่ นางเก็บไปกินบ่อยมาก จะบอกว่ามันเยอะค่ะทุกคน มันเยอะมาก จะขึ้นมา ตามขอบปูนนะคะทุกคน คือมัน มันรกมากอะตอนเนี้ย ดูสิ แต่บอกว่างามมาก แล้วก็ต้นใหญ่ด้วยจริงๆแล้วอะนางไม่อยากเอาออกเลย
บอกว่าจริง
เพราะว่า อยากเก็บไว้อย่างนี้ เพราะว่าทำ เอ่อ พวก เอ่อ ทำลาบเนาะ ทำลาบ ทำน้ำตกเนี้ย นางก็มาเก็บตรงหน้าบ้านนี่แหละ มันก็ง่ายสะดวกดี ไม่ต้องไปซื้อเขาด้วย แล้วก็ไม่ต้อง ไม่ ไม่เปลืองตังค์เราด้วยเนาะ นั่นแหละ คุณสามีจะรื้อออกนะคะทุกคน นางก็จะต้องปลูก นางก็จะต้องเอา เอาออกแล้วก็เก็บส่วนบาง ต้น แล้วก็เอาใส่ในกระถางเพื่อที่เราจะได้เก็บไปกินนะคะ ทุกคนจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ แล้วทีนี้นางก็เลยจะเก็บ ให้ แล้วก็จะเอาใส่ใน ให้ ให้มันสวยๆอะเนาะ ก็เลยจะเก็บไว้ แต่น่าเสียดายนะคะ นางเสียดายมากเลย นางไม่อยากให้ เขาตัดออกเพราะว่านางเสียดายนางวันนี้นางก็มาแค่มาบ่นเฉยๆเนาะ
ได้
ทุกคนตอนนี้เขากลับเข้าบ้านค่ะทุกคนแดดออก <laughs> แสบตา ไม่ใช่อะไรนะทุกคนแดดบ้านนี้ก็ไม่แรงเหมือนแดดบ้านเรานะ แต่ว่า แต่ถ้าพอพอเวลามันแบบว่าอยู่ในแบบมัน มันไม่ค่อยมีแดดนะคะทุกคน แต่พอแดดมาทีนึงนี่คือแบบจะเริ่มแบบปรับตัว คือแบบว่าแสงแสงมันจะจ้าเกินไปนะคะทุกคน คือ สายตาเราก็จะ คือมันจะเจ็บนะคะทุกคน มันจะแสบ วันนี้ก็สบายหน่อยไม่ต้องทำกับข้าวค่ะทุกคน สบาย สบายมาก เดี๋ยวคลิปนี้นั่งก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทำไปทำสวนต่อค่ะทุกคน จะไปปลูก เอ่อ ปลูกพริกกับมะ เอ่อ มะเขือ เพราะว่าต้น ต้นเล็กมันกำลังจะแบบ ถ้าเราขยายออกเร็วอ่ะ มันก็โตไวมากๆค่ะทุกคน มองเห็นต้น พลัม แล้วก็ต้นอะโวคาโดนางก็เห็นกับต้นพลัมแล้วก็อีกต้นหนึ่งนางไม่แน่ใจว่านางปลูกอะไรนะคะใบมันจะคล้ายๆกันน่าจะเป็นต้นเชอร์รี่ไม่หรือไม่ก็ต้นแอปเปิลค่ะทุกคน เพราะว่านางนางก็ไม่รู้ตอนตอนนั้นกระถางนั้นนะเอาไปไว้ฝากไว้ที่บ้านแม่ย่าตั้งแต่นานแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่ากล้าอะไรลงไป จำไม่ได้ค่ะ ไปปลูกผักก่อนนะคะบ๊ายบาย